ถ้าพูดถึงสามก๊กเนี่ยนะครับ ภาพจำของหลาย ๆ คนเลยก็คือ สุดยอดกุนซือ กลยุทธ์ที่แบบ โอ้โห พลิกแพลงแพรวๆไปหมด
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าให้เลือกคู่ปรับตลอดกาลจริง ๆ นะครับ ยังไงก็ต้องเป็นสองคนนี้ ขงเบ้งกับสุมาอี้
คู่ปรับแห่งยุคสมัยเลย
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันในคำถามที่ผมว่ามันค้างคาใจใครหลาย ๆ คนเลย ว่าทำไมขงเบ้งที่ดูเก่งกาจไร้เทียมทานขนาดนั้น ถึงไม่เคยเอาชนะสุมาอี้ได้แบบจริง ๆ จัง ๆ เลย
แถมสุดท้าย ตระกูลของสุมาอี้กลับเป็นผู้ชนะตัวจริงด้วยซ้ำ
นั่นน่ะสิครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ กลยุทธ์ที่แท้จริงของสุมาอี้ มันไม่ใช่แค่การรบ แต่เป็นการอ่านคน ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และนี่คือประเด็นที่น่าสนใจที่สุด เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์สงครามนะคะ แต่มันคือกรณีศึกษาเรื่องภาวะผู้นำการบริหารจัดการที่แบบบทเรียนทั้งหมดเนี่ยยังเฉียบคม แล้วก็เอามาใช้กับโลกยุคปัจจุบันได้เลย
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จุดที่เห็นภาพชัดที่สุดเลย ก็น่าจะเป็นช่วงที่ขงเบ้งเปิดศึกบุกขึ้นเหนือ 5 ครั้งใหญ่
Northern Expeditions
ๆ ใช่ครับ แต่กลับไม่เคยสำเร็จแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยสักครั้ง เหมือนไปเจอกำแพงที่ชื่อสุมาอี้ขวางอยู่ตลอดเวลา
สิ่งที่น่าทึ่งในศึกครั้งนั้นนะคะ คือกลยุทธ์หลักของสุมาอี้เลย คือ เขาไม่ได้คิดจะเอาชนะขงเบ้งด้วยการรบซึ่งซึ่งหน้าเลยค่ะ
เอ้าทำไมล่ะครับ
เพราะรู้ว่ามันเสี่ยงเกินไป แต่เขาเลือกที่จะอ่านเกม ผ่านการสังเกตพฤติกรรมของขงเบ้งอย่างใจเย็นมากๆ คือแทนที่จะวิเคราะห์แผนการรบ เขาเลือกที่จะวิเคราะห์ตัวตนของแม่ทัพฝ่ายตรงข้าม
คือวิเคราะห์คนไม่ได้วิเคราะห์แผน
ใช่ค่ะ เขารู้ดีว่าจุดอ่อนของคนเก่งมากๆเนี่ย มักจะมาจากตัวเองเสมอ
และมันก็นำมาสู่ฉากในตำนานตอนที่สุมาอี้ได้คุยกับทูตของขงเบ้ง แล้วแทนที่จะถามเรื่องการทหาร
กลับไปถามเรื่องกิจวัตรประจำวัน
ใช่ครับ ไปถามเรื่องส่วนตัวซะงั้น ซึ่งคำตอบของทูตก็ดูเผินๆเหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ทูตก็ตอบไปตามความจริงว่า ท่านเสนาบดีของเราทำงานหนักมากค่ะ ตั้งแต่เช้ายันค่ำเรื่องใหญ่เรื่องเล็กในกองทัพ ท่านจัดการเองทั้งหมดนะ
ทุกอย่างเลย
แทบจะทุกอย่างค่ะ เว้นแค่การลงโทษทหารชั้นผู้น้อยเท่านั้นที่ไม่ทำเอง แต่ว่าท่านทานอาหารน้อยมาก มื้อหนึ่งแค่ข้าวไม่กี่ช้อนเท่านั้นเองค่ะ
พอสุมาอี้ได้ยินแค่นั้น เขาก็ตอบกลับมาสั้นๆ แต่ผมว่ามันเฉียบขาดที่สุดเลยนะ กินน้อยทำงานหนักขนาดนั้นเดี๋ยวก็ตายแล้ว
โอ้โห
นี่มันไม่ใช่คำพูดของแม่ทัพแล้วนะฮะ เหมือนเป็นหมอที่กำลังวินิจฉัยโรคระยะสุดท้ายเลย
ถูกต้องค่ะ คือไม่ได้มองการเคลื่อนทัพ แต่มองไปถึงสุขภาพและสไตล์การทำงานของ CEO ฝ่ายตรงข้ามเลย
อืม
มันคือการวิเคราะห์จิตวิทยาองค์กรดีๆ นี่เอง สุมาอี้มองทะลุไปถึงปัญหาการบริหารจัดการของขงเบ้งว่าเขาคือผู้นำในแบบที่ทุกวันนี้เราเรียกว่า micro manager
Micro Manager
คือไม่ไว้ใจใครต้องลงไปคุมทุกรายละเอียดด้วยตัวเอง ซึ่งผลลัพธ์ก็คือร่างกายที่ทรุดโทรมแล้วก็ภาวะ burnout ที่เลี่ยงไม่ได้เลย แล้วมันยังมีอีกบันทึกหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ เขาบอกว่าขงเบ้งเป็นคนคิดเยอะ รู้เยอะ แต่ตัดสินใจน้อย
เฮ้ย อันนี้น่าสนใจมากครับ คิดเยอะแต่ตัดสินใจน้อย มันขัดกับภาพลักษณ์อัจฉริยะที่ดูเด็ดขาดของเขานะครับ
แต่มันคืออาการที่เรียกว่า analysis paralysis ค่ะ
Analysis paralysis
ค่ะ มันเป็นกับดักของคนฉลาด คือมีข้อมูลในหัวเยอะเกินไป มองเห็นความเป็นไปได้ 18 อย่าง เห็นผลกระทบที่จะตามมาอีก108จนสุดท้ายความอัจฉริยะของตัวเองนั่นแหละที่กลายเป็นกรงขัง ทำให้ไม่กล้าตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งที่มันดีพอในเวลานั้นได้
กลายเป็นว่าความสมบูรณ์แบบที่เป็นจุดแข็ง กลับกลายเป็นจุดอ่อนที่อันตรายที่สุด แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าขงเบ้งคืออัจฉริยะจริง ๆ คนที่วางแผนหลงจ้งช่วยเล่าปี่สร้างอาณาจักรจากที่ไม่มีอะไรเลย
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนระดับนี้ถึงกลายเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใคร แล้วต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว อะไรที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปขนาดนั้นครับ
มีจุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ ที่เป็นเหมือนแผลในใจที่เปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็สไตล์การทำงานของเขาไปตลอดกาลเลย นั่นก็คือความพ่ายแพ้ที่เกเต็งค่ะ
อ๋อ เหตุการณ์ที่นำไปสู่โศกนาฏกรรม หลังน้ำตาฆ่ามาเจ๊กใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ในการรบครั้งนั้นขงเบ้งวางแผนมาอย่างดีมาก แล้วก็กำชับม้าเจ๊กซึ่งเป็นขุนพลที่เขาทั้งรักทั้งเชื่อใจเลยนะ บอกว่าให้ไปตั้งค่ายอยู่ตรงทางแยกเชิงเขา ห้ามขึ้นไปบนยอดเขาเด็ดขาด
กำชับแล้ว
ค่ะ แต่ม้าเจ๊กที่ยึดติดกับตำราพิชัยสงครามเป๊ะๆเนี่ยกลับขัดคำสั่ง เพราะเชื่อว่าการตั้งค่ายในที่สูงย่อมได้เปรียบเสมอ
แล้วผลก็คือ
หายนะ
หายนะสถานเดียวเลยค่ะ กองทัพของม้าเจ๊กถูกข้าศึกปิดล้อมตัดเส้นทางลำเลียงน้ำจนพ่ายแพ้ยับเยินทำให้แผนการบุกขึ้นเหนือทั้งหมดของขงเบ้งต้องพังทลายลง
แล้วบทสรุปก็คือขงเบ้งจำเป็นต้องสั่งประหารม้าเจ๊กทั้งน้ำตาเพื่อรักษาวินัยกองทัพ
โหดร้ายมากนะครับ มันเหมือนฝันร้ายของผู้จัดการเลย คือเราปั้นคนที่เชื่อใจมากับมือ แล้วเขาก็ทำพลาดครั้งใหญ่ จนองค์กรแทบล่ม แล้วเราก็ต้องเป็นคนลงดาบเอง ผมนึกภาพออกเลยว่าเหตุการณ์นี้มันจะทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจคนอื่นไปหมดเลย
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเลยค่ะ บทบาทของขงเบ้งเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่เป็นที่ปรึกษา ผู้วางกลยุทธ์ภาพใหญ่ที่ยอดเยี่ยม เขากลายเป็นผู้บัญชาการภาคสนามที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง
ไม่กล้าปล่อยงานให้ใครแล้ว
ใช่ค่ะ เขาไม่กล้าปล่อยให้การตัดสินใจสำคัญสำคัญอยู่ในมือคนอื่นอีกต่อไป เพราะกลัวว่าจะเกิดความผิดพลาดซ้ำรอยเดิม ซึ่งถ้ามองในมุมการบริหารสมัยใหม่นะคะ ขงเบ้งคือตัวอย่างคลาสสิกของคนเก่งในฐานะนักวางกลยุทธ์ แต่กลับไม่ใช่ผู้ปฏิบัติการหรือผู้จัดการที่ดีในสนามจริง
ในขณะที่ขงเบ้งกำลังเผาไหม้ตัวเองด้วยการทำงานหนักมันก็เกิดคำถามขึ้นมาเลยครับว่า แล้วในช่วงเวลาเดียวกันนั้นซูมาอี้กำลังทำอะไรอยู่ เขานั่งรอเฉยๆให้คู่แข่งล้มไปเอง หรือว่าเขากำลังเดินเกมของตัวเองอยู่อย่างเงียบๆครับ
คำตอบคือเขากำลังเดินเกมของตัวเองอย่างเฉียบคมมากค่ะ ถ้าอยากเห็นภาพความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างภาวะ analysis paralysis ของขงเบ้งกับความเด็ดขาดของซูมาอี้ต้องย้อนไปดูกรณีเบ้งตัดเลยค่ะ
เบ้งตัดอ๋อคนนี้คือนายพลที่แบบขึ้นชื่อเรื่องความไม่น่าไว้วางใจที่กำลังจะแปรพักไปเข้ากับขงเบ้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอซูมาอี้ได้ข่าวว่าเบ้งตัดกำลังลังเล เขาลงมือทันทีเลย เขาทำสองอย่างพร้อมกัน อย่างแรกคือส่งจดหมายไปหาเบ้งตัดทำทีเป็นปลอบใจให้เบ้งตัดตายใจว่ายังพอมีเวลาคิด
อ่ะฮะ หลอกให้ตายใจ
แต่อย่างที่สองคือ เขานำทัพม้าเร็วเคลื่อนพลแบบสายฟ้าแลบ เดินทางเป็นระยะทางกว่า 1,100 กิโลเมตร ภายในเวลาแค่ 9 วันเท่านั้นเอง
9 วัน นั่นมันยุคนั้นนี่คือเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ
มันคือความเร็วที่เหลือเชื่อมากค่ะ เขานำทัพไปถึงเมืองของเบ้งตัดแบบที่เจ้าตัวยังไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำแล้วก็จัดการทุกอย่างได้สำเร็จก่อนที่เบ้งตัดจะทันได้แปรพักจริงๆเสียอีก มันแสดงให้เห็นเลยว่าในขณะที่ขงเบ้งกำลังคิดแล้วคิดอีก สุมาอี้เมื่อเห็นโอกาสเขาสามารถตัดสินใจและลงมือทำได้อย่างรวดเร็วมาก
และถ้าพูดถึงสุดยอดแห่งการเล่นเกมยาวของซูมาอี้ก็คงต้องเป็นฉากไคลแม็กซ์ที่ทำให้ตระกูลของเขาขึ้นสู่อำนาจอย่างแท้จริง การรัฐประหารที่สุสานกูผิงหลิง
ฉากนั้นเลยค่ะ
ฉากนี้เหมือนในหนังเลยนะครับ คือสุมาอี้แก่แล้ว ถูกปลดจากอำนาจ ดูเหมือนจะหมดพิษสงไปแล้ว แต่กลับมาพลิกเกมได้ทั้งหมดในวันเดียว เขาทำได้ยังไงครับ
ตอนนั้นสถานการณ์ของสุมาอี้เรียกได้ว่าตกต่ำสุดๆค่ะ เขาถูกลดอำนาจโดยโจซอง ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ขึ้นมามีอำนาจแทน แต่แทนที่สุมาอี้จะสู้ซึ่งซึ่งมา เขากลับใช้กลยุทธ์ที่เหนือชั้นกว่านั้น คือการแกล้งตายค่ะ
แกล้งตาย
เขาแกล้งป่วยหนัก ลาออกจากราชการทุกตำแหน่ง กลับไปนอนซมอยู่บ้านเป็นเวลาหลายปีเลย
เพื่อให้โจซองตายใจเต็มที่
ถูกต้องค่ะ เขาปล่อยให้โจซองหลงระเริงในอำนาจ ทำเรื่องเสื่อมเสียต่างๆ นานา จนขุนนางทั้งราชสำนักเริ่มเอื่อมระอา เป็นการรอคอยเพื่อสร้างความชอบธรรมในการลงมือ
อืม
และเมื่อจังหวะมาถึง ในวันที่โจซองพาฮ่องเต้ออกจากเมืองหลวงไปเคารพสุสานหลวง สุมาอี้ในวัย 70 ปี ก็ลุกขึ้นมาจากเตียงคนป่วยนำกำลังทหารที่ภักดีต่อเขา เข้ายึดอำนาจเบ็ดเสร็จในเมืองหลวงทันที
แต่มันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นนะครับ การรัฐประหารมันเสี่ยงมาก แค่มีกำลังทหารอย่างเดียวไม่น่าจะพอ อะไรคือปัจจัยเบื้องหลังความสำเร็จจริง ๆ ของเขาครับ
คำถามดีมากค่ะ เบื้องหลังความสำเร็จจริง ๆ ไม่ใช่แค่กำลังทหาร แต่เป็นการที่สุมาอี้สามารถซื้อใจ และได้รับการสนับสนุนจากคลื่นใต้น้ำมาตลอดหลายปีที่เขาแกล้งป่วย
คลื่นใต้น้ำ
ใช่ค่ะ เขาคือศูนย์รวมของเหล่าขุนนางและนายทหารที่ไม่พอใจการปกครองที่เหลวแหลกของโจซองอยู่แล้ว การรัฐประหารครั้งนั้นจึงไม่ใช่การกระทำของคนคนเดียว แต่เป็นการลงมือในนามของความไม่พอใจของคนส่วนใหญ่ในราชสำนัก
มันคือการเมืองที่ลึกซึ้งกว่าการทหาร
และสุมาอี้ก็คือผู้เชี่ยวชาญในเกมนี้ค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดมากเลยครับ จุดจบของสองคนนี้แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ขงเบ้งเสียชีวิตในสนามรบ ตอนอายุแค่ 52 เพราะทำงานหนักเกินไป
อืม
ในขณะที่สุมาอี้เสียชีวิตอย่างสงบบนเตียงนอนในวัย 70 กว่าปี หลังจากครองอำนาจได้อย่างมั่นคง
และมันมีความแตกต่างที่สำคัญที่สุดซ่อนอยู่ค่ะ นั่นคือเรื่องการสืบทอด
การสืบทอด
ญาติและวางแผนเพื่ออนาคต เขาสอนลูกชายสองคน คือสุมาสูกับสุมาเจียว ให้มีความสามารถ และที่สำคัญที่สุดคือทำให้ทั้งสองคนรักใคร่กลมเกลียวกัน ไม่แย่งชิงอำนาจกันเอง
ทำให้พวกเขาสามารถสานต่อเจตนารมณ์ของตระกูลได้อย่างแข็งแกร่ง ซึ่งแตกต่างจากฝั่งโจ๊กก๊กอย่างสิ้นเชิงเลย
ใช่ค่ะ ในขณะที่ฝั่งจกก๊กหลังสิ้นขงเบ้งไปแล้วทายาททางทหารอย่างเกียงอุย ก็ยังคงใช้ยุทธศาสตร์เดิมๆ คือการบุกขึ้นเหนือแบบที่ขงเบ้งเคยทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ทำแบบเดิมอีก
ทำแบบนั้นอีกถึง 11 ครั้ง โดยไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตเลย จนสุดท้ายอาณาจักรก็อ่อนแอลงเรื่อยๆ แล้วก็ล่มสลายไปในที่สุด
และบทสรุปสุดท้ายของมหากาพย์สามก๊กก็มาถึง เมื่อหลานชายแท้ๆของสุมาอี้ คือสุมาเอียน เป็นคนล้มล้างราชวงศ์โวยของตระกูลโจโฉ แล้วก็สถาปนาราชวงศ์จิ้นขึ้นมาใหม่
และในท้ายที่สุด สุมาเอียนก็สามารถรวบรวมแผ่นดินจีนให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จ ปิดฉากยุคสามก๊กที่ยาวนานลงอย่างสมบูรณ์ทำให้ตระกูลสุมากลายเป็นผู้ชนะที่แท้จริง
ซึ่งมันก็ตรงกับอมตะวาจาที่เปิดเรื่องสามก๊กเลยนะครับว่า เมื่อรวมกันยาวนานจักแตกแยก เมื่อแตกแยกยาวนานก็จักรวมกัน
มันคือวัฏจักรของประวัติศาสตร์จริง ๆ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นบทเรียนสำคัญจากการคุยกันครั้งนี้ก็คือ ชัยชนะของซูมาอี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความอดทนเฉยๆ แต่เป็นชัยชนะของการเข้าใจธรรมชาติมนุษย์อย่างลึกซึ้ง
การอ่านคน การบริหารจัดการ
และการเล่นเกมระยะยาว ซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันกลับมีพลังมากกว่าความอัจฉริยะที่เจิดจ้า แต่เต็มไปด้วยจุดอ่อนและเผาไหม้ตัวเองจนหมดสิ้น
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วเรื่องราวนี้ก็ชวนให้เราย้อนกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะคะ ว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยเราชื่นชมผู้นำแบบไหนมากกว่ากัน ระหว่างอัจฉริยะที่โดดเด่นส่องสว่าง แต่ทำงานแบบ one man show จนหมดไฟไปในที่สุด
กับเป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ ก็อยากจะชวนทุกท่านมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับว่า บทเรียนจากสุมาอี้และขงเบ้ง สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตหรือการทำงานในยุคปัจจุบันได้อย่างไรบ้าง และอย่าลืมกดติดตามช่องพร้อมทั้งแชร์เรื่องราวนี้ให้คนที่คุณคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์นะ